สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรพามาชมส้มโอสวยๆค่ะ ซึ่งมันโอ้โหลูกมันใหญ่มากเนาะสวยด้วยอ่ะ เสียดายช่วงนี้น้ำมันท่วม ดีว่าน้ำมันลดเวลดลงเร็วเนาะด้านหน้า ที่ด้านหลังนี้เรียบร้อยใบเริ่มเหลืองแล้ว ด้านหน้ายังโอเคอยู่ยังใช้ได้อยู่ น้ำ ลดไหวมันมันไม่แช่นานเนาะ ดกจริงๆดูโอ้โหแต่ละต้นแต่ละต้นและต้นก็ไม่ใช่ว่าจะใหญ่มากเนาะปลูกก็ไม่ใช่ว่าจะนาน แต่อาศัยว่าดินดีอ่ะดินเป็นดินที่สมบูรณ์เป็นดินดินดำ โอ้ยลูกอย่างใหญ่เลยอะ ดกทุกต้นไม่มันมีไม่กี่ต้นละปลูกซ้อนๆกันน่ะมีทั้งฝรั่งมีทั้งอะไรด้วยเห็นไหม ฝรั่งออกลูกเป็นส้มโอ ดู อยู่ในกิ่งฝรั่งอะส้มโอทั้งนั้น ด้านหน้าเนี้ยอ่าปลูกไว้ สี่ต้นจริงๆแต่มันตายไปต้นหนึ่งก็เหลือเหลือแค่สามต้น ดกทุกต้นเลยค่ะขอบอกดกมากลูกก็ทรงสวยดูสิหอยทากมันหนีน้ำมาไม่ว่าตรงไหนช่วงเนี้ย หอยทากเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าที่ต้นน้อยหน่า ต้นส้มโอต้นมะนาวมีแต่หอยทากทั้งนั้น ไม่กี่วันเนี้ยเก็บได้แล้วที่บางลูกที่เก็บได้ก็มี ที่มันอายุเก็บเกี่ยวได้แล้วกินกินได้แล้วอ่ะ ทางใต้เราเขาจะเรียกว่ามันพอง คือมันกินได้เนี่ยเนี่ยลูกลูกอีกลูกนึงไม่ใช่ลูกนี้นะโน่นลูกด้านขวามือ ไอ้ลูกนี้รออีกสักสามวันนี่ลูกนี้เก็บได้แล้ว สมบูรณ์เต็มที่ความหวาน ฉ่ำแน่นอนแต่ว่าถ้าให้ดีเก็บแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินเนาะเอาค้างคืนเอาไว้สักคืนหนึ่ง มันจะฉ่ำมากกว่ากับที่เราเก็บปุ๊บกินปั๊บอ่ะ เก็บเอาไว้สักคืนก่อนพรุ่งนี้ค่อยค่อยกิน โบราณก็ว่าให้มันลืมต้นก่อนดูสิแต่ละต้นแต่ละต้น อือหือ ด้วยความที่พันธุ์ดีเนาะมีแต่คนมาจองมาหาตอนกิ่งไว้เพียบ เห็นไหมมีแต่ร่องรอยการตอนกิ่ง ต้นนี้เป็นพันธุ์ทับทิมสยาม อีกต้นหนึ่งถัดไปจากเนี้ยจะเป็น พันธุ์ขาวขาวแตงกวาลูกจะเล็กกว่า เนื้อจะคนละสี ไอชนิดลูกใหญ่เนี้ยเนื้อจะสีออก แดงๆอ่ะสีทับทิม นี่เห็นไหม ต้นไม้ของเราเยอะค่ะ ไม่นี่มีเจตนาจะถ่ายให้มันติดแต่มันติดมา เพราะว่าถ่ายในมุมกว้างเนาะ อินทผลัม นี่ก็ติดจั่นแล้วนะ คิดว่าปีหน้าคงได้กินแหละ อันนี้จะเป็นทับทิมสยาม เนื้อสีแดง อ่ะมันไม่เชิงแดงทีเดียวนะ แดงอมชมพูอ่ะ ทับทิมนั่นแหละ เขาเรียก เขาเรียกว่าทับทิม สีทับทิม สายพันธุ์มาจากนครศรีธรรมราช มาจากลุ่มน้ำปากพนัง ส้มโอทับทิมสยาม โอ้โห แต่ละลูก แต่ละลูกนี้ไม่ต่ำกว่าสองโลอ่ะ ลูกใหญ่ บางลูกดูแล้วน่าจะสามโลได้อยู่ ใหญ่มากๆ อภิมหาใหญ่เลยแต่ละลูก แต่ละลูก ต้อง อ่า กิ่งไหนที่มันกิ่งเล็กและมันติดหลายลูกอ่ะ ต้อง ต้องแต่งออก ไม่งั้นเดี๋ยวกิ่งมันฉีก มันยังไม่ ไม่โตเท่าที่ควรอ่ะ เนี่ย ลูกมันสวยมาก อดใจไม่อยู่เป็นถึงพื้นจริงๆ บางลูกอะห้อยติด ติดดินเลย ติดพื้นเลยอะ สนใจพันธุ์เอาไปปลูกก็หาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้เนาะ ไปถามเขาว่าทับทิมสยาม เราจะได้ของแท้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ถ้าเอาชัวร์ๆก็ปลูกต้นพันธุ์ พื้นเมืองแล้วก็ไปหายอดทับทิมสยามมาเสียบ อันนี้จะชัวร์กว่า ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ